อีกสองดอกครับ มีแต่ดอกสวยๆงามๆเลย แต่ว่าหมดจอขนาดพี่น้อง มาพอนางเอกคู่จองแล้วพี่น้องอุ้ยเป็นจุ่มเลยครับผมไป นั่น ตามหาจนเมื่อยครับ มาพอนางเอกคู่จองเลยครับ อุ้ย งามๆอยู่ครับผม มาพอนางเอกคู่จองอีกแล้วครับ อุ้ย <laughs> ดอกนี้คือหลุดเนาะบาด อุ้ยเศร้าเป็นนางเอกเลย นางเอกดอกหลุดครับ เอา สวยเลยครับ ชมพูออกต้องเลยครับ แดงขาลายสองดอกครับ อย่าอุ้ย <laughs> ดึงไป สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านคือกันแล้วครับผม เพราะว่า เอฟ ซี ในประเทศและก็ต่างประเทศแหละครับ ครับมื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ครับมื้อนี้พ่อผมเตก็พาพี่พาน้องเดินทางเข้าป่าคือเก่าแล้วครับผม กลับมาหาเห็ด บ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ก็ ขึ้นภูขึ้นเขาครับภูจองครับผม ก็เดินทางสองคนครับผมมื้อนี้ มากับบ่าวคอนลูกอีสานครับผม เดินทางสองคนครับก็ไปลุ้นไปชมกับพ่อผมเตครับผมไปโศกสีมานบ่มื้อนี้ไปลุ้นน้ำกันครับ อุ้ยมาของหมูแหลกพี่น้อง บานเบิด บานก็เอาครับ บานยังงามอยู่ครับผม อุ้ยหมูแหลก <laughs> หมูแหลกก็เป็นบานหลดครับ ตูมหายเบิด เอาครับผมขึ้นมากับมาพ่อเห็ดผึ้งแดงดอกแรกแหกมันครับอุ้ย อุ้ยน้ำ มันเป็นอีหยังพี่น้องน้ำโก ตกใจเบิด อุ้ยดอกนี่คือเป็นอย่างนั้นครับ เหลือแต่ขาครับ ขากับแข็งแสบคือเก่า ขาข้างหน้าครับเห็ดผึ้งแดงครับ ดอกหายขาก็ยังงามอยู่ครับ อีกดอกครับ ขาลายครับ ผึ้งแดงขาลายดอกงามงามเลยครับ สวยๆครับดอกครับ ดอกนี้เป็นจังไดเนาะอ๋อขา บ่ได้ครับผม ฝนตกห้ามฝนไหลครับ ดอกนี้ก็เป็นจังไดอุ้ยขา เอาใส่ได้อยู่ครับ ดอกนี้ดอกงามๆครับผม อืม สวยๆครับ มาได้กับปีนตะพูพี่น้อง ว่านกับไปผู้ตางครับ บ่ได้บ่หมานเลยครับผม วันนี้ขึ้นผู้จองน้องเมฆครับเมื่อวานไปผู้น้องแปงน้องแปนครับผม ผู้นนทองไหมครับ หอยละงูครับบัด ออกน้ำกันครับเห็ดผึ่งแดง <laughs> สองดอกครับ อุ้ยสามผล อุ้ยฝนตกห่ำผลลายพี่น้อง เป็นกะลีโมครับ เอาได้อยู่ครับ ดอกนี้บ่ได้ <laughs> ไปแล้ว ได้สามดอกครับ เอาหันไปอีกก็เห็ดผึ่งแดงอยู่ข้างๆกันอีกแล้ว นี่ กกใหม่โอ้ย ครับผมคือมางามแท้ ครับอุ้ยขาวอุปุกอยู่ครับ ผึ่งแดง แดงขาลายแต่ว่าผลยังอ่อนยังหน่อยเรียกบ่ไล่ครับ อีกสองดอกครับ มีแต่ดอกสวยๆงามๆเลย แต่ว่าหมดจอขนาดพี่น้อง อุ้ยงามหลายครับ อีกดอกงามๆแล้วครับอุ้ยสอง อาดพี่น้อง แดงขาลาย ตันจือเลยครับ อุ้ย งามครับอีกดอกครับผม เนี่ยไปก็เห็นอีกแล้ว อยู่ข้างๆกันนี่ละ นาน อุ้ยดอก เหลือแต่ขา <laughs> เอา ใช่แล้วครับดอกเป็น เอา อุ้ย ดอกกระเสียทั้งสองเลยครับ ละโงกครับ อุ้ย ดอกนี้เป็นแนวนี่ เป็นหมูเป็นเป็นสีนี่ครับ อุ้ยหมูครับ บ่เป็นสี <laughs> ละโงกเป็นหมูเลยครับ ฝนเด่นเพิ่นหลาย อีกดอกครับ แดงขาลาย งามๆอยู่ครับ อีกดอกครับ เอา สองพี่น้อง <laughs> เห็ดคู่ติดกันเอ็ดแปดเลยครับผึ่งแดงอีกดอกครับ ขางอรองคอง ละโงกอีกสองจูมครับ จูมมินิครับผม งามอยู่ครับ มีสองดอก <laughs> ก็บ่มี เห็ดกระจักมันออกจังไหนหรอกครับผม ถ้าว่าบ่ออกก็ห่างๆอยู่ครับ หมองละดอกสองดอกครับผม มันโดนก็พอดอกหนึ่งหรือว่าสองดอกครับ ไปเรื่อยๆครับผม หลุดต่อครับ ขาลายครับ ครับผมดอกหน่อยครับ สองดอกครับละงูเหลือง หนึ่งดอกครับ สีเหลืองแท้แน่นอนครับ ดอกเดียวครับผมข้ามครับ เบิ้งขาครับโอ้ยตันดีเนาะ มา ดีที่มีดอกเดียวไล่ครับ อุ้ย บ่ได้ครับผม เอาดอกหน่อยครับ ดอกนั้นใหญ่เกินครับผม เท่านี้แหละครับแดงขาลายสองดอกครับ อย่าอุ้ย ดึงไปจะขึ้นเลยครับ แดงขาลายอีกครับ อีกดอกครึ่งครับ ดอกหนึ่ง นี่ครึ่งดอกครับอุ้ย <laughs> บ่เหลือพอครึ่งเลยครับ เหลือนิดเดียวครับเอาบ่ได้เลยครับผมดอกนี้นี้ครับ อยู่ในโพนครับผม แดงขาลาย ขาลายครับ ดอกงามๆเลยครับ สองดอก ถึงข้ามครับผมอุ้ยเป็นเงาเลยครับ อาด ห้าดอกครับ เงานี่ครับ เบิ่งขาครับอุ้ย ขาเจ้า เอา ยังใส่ได้อยู่ครับหาดอกจุ่มเดียวครับ ดอกใหญ่ๆเพิ่นครับ ผึ่งข้ามพี่น้องอุ้ยดอกนี่ อุ้ย เป็นจังไดเนาะขาเนาะ สวยไหมเนาะ อ้าวใส่ได้ครับ ครับผม ถือว่าใส่ได้ครับ ขางามครับผม มาพอนางเอกคู่จองแล้วพี่น้องอุ้ยเป็นจุ่มเลยครับผมไป นั่น ตามหาจนเมื่อยครับ มาพอนางเอกคู่จองเลยครับ อุ้ย งามๆอยู่ครับผม สวยครับ ดอกมินิครับ สองดอกครับ สีชมพูอองตองเลยครับ มันน้องดำแล้วครับบานนี้ เข้าป่าน้องดำแล้วครับ ดอกแรกแหกมันน้องดำครับผมอีกสองดอกครับ อืมงามเลยครับ มักแต่ขาเพิ่นตันดีครับเห็ดผึ้งดำครับผม อุ้ยงามหลายครับพอละงกหนึ่งดอก อุ้ยไข่หน่อยครับ ดอกครับ อุ้ยฝ่าอากาศก็ครึ้มครึ้มครับ ฝนตกห้ามเท่ๆแล้วครับมื้อนี้ ดอกครับ อุ้ยโมเมน <laughs> ตาลายครับครึ้มหลายดอกครับ อุ้ย อะไรครับผม แกงเสียบครับเห็นไหมครับ ดอกนี้หมูดูดลมพี่น้องอุ้ยดอกบางใหญ่ นี่แต่ห้อยหมูครับ หมูมันมาดูดครับ ดูดเห็ดลมเซลเลยครับ ดอกนึงครับผม ผึ้งดำ งามครับ อู้ เนาะ เกือบลมกันครับดอกนี้ หมูกันดูดครับน้องดำอีกดอกครับ อีกดอกครับ ครับผม ดอกที่สองครับ อุ้ยขาหินตุปุกกำลังงาม เป็นตะแกรงแสบครับ อีกดอกครับ อุ้ย เบิ่งพี่น้อง พอผมเตะบ่เห็นเป๊ะเอลีดเลยครับ อีกดอกครับ งาม สวยหลาย ดอกครับอุ้ยสองครับ ดอกเดียวพี่น้อง เด่นขึ้นสองดอกงามๆครับอีกดอกครับ งามครับ อุ้ยดอกนี้ คือนอนเองๆครับผม สงสัย พี่น้องมันจัดครับ อีกดอกนี้ครับ ตีเนี่ยไปครับผม อุ้ยสมาหน่อยแท้ดี บานครับ อุ้ยบานอีกแล้วครับ ขอได้เฮ็ดบานครับมื้อนี้ ครับ นั่นออกแรกแต่ดอกมันครับ ดอกมันไว้เอาไปต้มป่นครับ ดอกบานยังแข็งอยู่ครับ ฝนตกห้ำอยู่ครับแต่ว่ายังงามอยู่ครับ อุ้ยมันแต่ดอกบานบาน หาตูมกับพอเห็นครับ แดงขาลายครับ อุ้ยดอกงามเลย ละงูครับ จุ่มหนึ่งกับหนึ่งบาน <laughs> แต่ก็มีจุ่มมันอยู่ครับอุ้ยบานอีกแล้วครับ มันคือพอแต่บานแท้นอ มาของบานของที่พอดีพี่น้องอุ้ย มันติบานเลยครับมื้อนี้ แนมไปก็เห็นตูมเพิ่นแล้วครับ อ้าวอย่างน้อยๆก็มีอยู่หนึ่ง <laughs> ครับผม หนึ่งดอก หนึ่งตูม สามบานกับหนึ่งตูมครับ จูมเพิ่นแล้วเนี่ยมาอีกเพิ่นเห็นบานพี่น้องโอ้ยพุ่น มองเดียวกันโอ้ยแต่เสียดายครับผม บานเบิดพุ่นครับ อีกบานหนึ่งครับ เอาแต่ดอกคนครับผม ขาเพิ่นเอาไว้ครับ เอาบานนั้นครับ มาว่านพอดีพี่น้อง ว่านพอผมเตะเพิ่นบ่ได้มา ไปไม้ใหม่ครับ ครับ โอ้ยบานเต็มตาแล้วครับบานแต่เสียดายเฮ็ดบานพี่น้อง ว่านพอผมตีก็บ่ได้มา เลยบานเบิดเลย แต่หมด น้ำเกาะ น้ำไหวครับ อุ้ยพี่น้อง บานกับบานใหม่ๆอยู่ครับ ขาลายหนึ่งดอกครับ อุ้ยซ้ำตะเคียงเสียบครับผม รุ่นนี้แซ่บๆเลยครับ ดอกเป็นมีหลายแหละครับ เป็นข้ามครับ อุ้ยโมแมนครับผม <laughs> แดงหลังแตกครับ ครับขาผม จุ่มแล้วครับ อู้แต่ว่าจุ่มเดียว พอบานพอตั้งหลายบานครับผม แต่ว่าพอจุ่มจุ่มเดียวครับ เอางามอยู่ครับ อีกดอกหนึงครับ งูขาว ดอกเดียวคือเก่าครับ มองละดอกครับผม ว่าพอหวานของหันนี่เกือบสิบครับข้ามครับ หนึ่งดอก <laughs> ขา ใส่ได้อยู่ครับ ดอกหายไปเครื่องครับ เพิงว้าครับ เรียกว่าเพิงเขาจี้ครับผมอุ้ยขา เต็งขาลายสองดอกครับ ขาลายอีกครับ ขาลายเลือดอีกครับ ได้แต่ดอกครับ ดอกยังไม่มีอีกครับผม ฝนกระตกแล้วครับผม ฝนตกห่ำแล้วครับบาดนี้ เปียกอีกแล้วครับ อยู่ในดงหกหกพี่พี่น้อง มาพอเห็นละโงกแล้วครับผม สี่จูม เหลืองงามๆเลยครับ จุ่มที่สองครับ จุ่มที่สามครับผม จุ่มที่สี่ครับ อีนี่ปลากระโหลกหก ตอนนี้ฝนก็ตกค่ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เปียกมันยอดแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องโง่ลงเมื่อครับผมบัดนี้ หาลงเมื่อครับ ลุ่นตอนลงเมื่อครับว่าสิโศกสิมานอีกบ่ครับผม อะไรเลือดครับ เอา อีกดอกครับผม อีกดอกงามๆเลย สองดอก ที่สามครับ นี่ครับผม ว้าดอกนี่คือใหญ่ บานเปิงครึ่งเลย อุ้ยขา ขาบ่ได้เลยครับ พ่อนางเอกคู่จองอีกแล้วครับ อุ้ย <laughs> ดอกนี้คือหลุดเนอกบาน อุ้ยเศร้าเป็นนางเอกเลย นางเอกดอกหลุดครับ เอา สวยเลยครับ ชมพูออกต้องเลยครับ แต่แกงแสบครับ แกงหวานจ้วยเลยครับผม อีกสองดอกครับ สองดอกงามๆเลย เบิ่งครับทองมันครับ สีสวยมากเอา ดอกนี้คือไม่ได้ แต่แต่ดอกครับ ขาหายเลยครับ เอาน้ำอ้อยครับ ดอกน้อยๆครับ ถึงน้ำอ้อยครับผม โทษเด้อเนาะ ลายตาแห่กระโทขอโทษครับ งามเลยเห็ดละโงก หนึ่งไข่ครับ แมนครับผม มาหันพ่อไข่ครับ หันมากับพ่อตูมเพิ่นครับตูมหนึ่ง จูมงามๆคือครับ นี่สวยๆครับ ดอกเดียวคือเก่าครับผมอุ้ยครับ เห็ดผึ่งเขาดงครับ นี่ครับผม ดอกน้อยๆครับ เขาดงครับ แดงครับ อุ้ย อุ้ยพี่น้อง ดึงมาออกดอกรุดเลย <laughs> ดอกรุดปุ๊ดเลยครับผม ตอนนี้ก็เลาะ จ่ายพระล้านลงแล้วครับผม เลาะลงมาจากหลังผู้แล้วครับ เลาะน้ำจ่ายพระล้านครับผม เลาะน้ำพระล้านก็บ่ทันเห็นพ่อดอกอยู่ครับผมเห็ดเห็ดละโงกครับ เพราะว่าเห็ดเผิงเพิ่นก็บ่มีแล้วครับมันเลาะจ่ายครับ มีก็จะมีเห็ดละโงกเหลืองแหละครับ แต่ว่าบ่ทันมีพ่อดอกคือครับ เลาะไปแล้วก็เลาะลบมากก็ฮอดทางลงแล้วครับผม ครับทางลงเมื่อครับผม สั้นทีลีลงเลยครับ เอาครับวันนี้จะพาพี่พ่อน้องกลับบ้านแล้วครับผม กลับมาสรุปผลงานกับพ่อบอมเต้ครับ ว่าสิเป็นจังไดหาเห็ดมื้อนี้หมานหรือบ่หมานครับผม ตอนลงนี่ จ้างอย่างเดียวครับ ตอนขึ้นดันอย่างเดียวครับผม <laughs> ตอนลงมานี่เจ็บหัวเข่าขนาดครับ ตอนขึ้นก็ปวดขา <laughs> โอ้ เอาครับถ้าไปสรุปผลงานก็พอผมเตะอยู่รถครับผม ผมก็หอดรถแล้วครับ ก็มาสรุปผลงานครับผมบาน เราได้ยันมานครับผม นี่ครับ ยอดได้ยันมานของพ่อผมเตะครับ เห็ดผึ่งชมพู เห็ดละโงกครับผม เห็ดผึ่งดำครับอยู่ทางล่างครับผม อยู่ข้างบนเห็ดผึ่งชมพูเห็ดละโงก ละโงกข้างล่างก็มีครับผม ก็ติเต็มกระตาอยู่ครับ ครับผม สำหรับใส่ถุงกับเห็ดละโงกบานครับผม นี่แต่บานหน่อยต่อย บานหลายครับ แต่บานครับจูบมุ้ยพ่อดอกครับผมในถุง สำหรับจูบอยู่นี่แหละครับ ครับมื้อนี้คือลังผู้ก็หมานอยู่ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านคือกันละครับผม เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับผม ครับก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกคำติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าแล้วครับ ครับก็ขอฝากไว้อีกคลิปนึงครับ ฝากพ่อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพอบอมเตในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงซ้ำนี้ครับ ก็ไปลุ้นกับคลิปหน้าครับผม ว่าสิพาพี่น้องไปทางไหนครับผม ไปลุ้นกับคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ